อันนี้ผมหยิกเนาะหยิกฟู แบบเส้นใหญ่แข็งนะเดี๋ยวเราจะมายืดกัน เราจะใช้ของชิคาโดนะ หนีบแล้วได้ระดับแล้ว ต้องหนีบให้เป๊ะขนาดนี้เราก็จะมาลงน้ำยากันนะคะ เพราะนั้นคนทำกันเองอันนี้เราก็ใส่ตัวนี้บำรุงด้วยนะเราก็ยืดของ
อันนึง เออ แล้วมันก็ใส่มันว่าทิทเมนต์อะไรก็ใส่ไปเหอะมันว่างั้น
เคราตินนะคะ
ไปงานแต่ง
อันนี้เราก็ลง
กลับมา เราก็ไปให้มันนะซ่า ช่างนะก็เป็นเพื่อนกันมันทำเองล่ามันทำแล้วลาดมันไม่ทำก็เอาเตียงซ่าเตอร์ลาดมันมาซ่าก็ทำให้เรามันว่าใช้
เนี่ยเวลาเราหนีบนั่น
ย้อมๆแบบที่เป็นซองๆที่ไม่ดอกอัญชันนะเออมันก็สระดำเนาะ
อ๋อ
มันก็สระแล้วก็นอนเตียงมันทำ นี่มันว่าน้ำตาลสระย้อมงอกไม่
อันนี้เราก็ลงทีละช่ออย่างนี้แบบว่า เราหนีบก่อนแล้วเราจะไม่ต้องหวีแรงไงผมจะได้ไม่ช้ำนะ ใส่เบอร์3ไปใช่ไหมแล้วปลายผม เพื่อเวลาหวีไม่ให้พันกัน โอเคเลยเนี่ย โอเคเลย
ให้เขาดู
เดี๋ยวนี้มันมีตัวช่วยเยอะ
ให้เขาดูขั้นตอนว่าเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วนะ
ใช่ดูขั้นตอน อันนี้เราก็ ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เบอร์3ของเราประจำตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่นะใส่นิดนึง อันนี้เราก็จะมาเป่าแห้งกันนะฮะ เพื่อจะลงตัวล็อกตัว
ฉันเอากันทุกรูปแบบอะทำเล็บมั่งดัดสี่เหลี่ยมกันมั่งยืดแผ่นกันหมดเถอะ
อันนี้ ใช่ อันนี้ลงตัวยืดแล้วเดี๋ยวเราจะหนีบแล้วลงตัวล็อกนะจากผมฟูฟูฝอยๆนะเราก็หนีบทีละน้อยละน้อยเนี่ยให้อยู่ให้ล็อกให้เงาเลยนี่เราจะมาลงตัว2เราก็ต้องหนีบเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะ หนีบให้เงาเด้งขนาดนี้นะเนี่ยถึงจะ slope ดีผมที่ไม่มีน้ำหนักแล้วฟูฝอยนะต้องหนีบให้เด้งขนาดนี้ก่อนที่จะลงตัวล็อกนะคะ พูดถึงดาราเดี๋ยวก่อนอันนี้ เอานี่นั่งเลยนั่งนี้เลยสบายๆนี่เราก็เสร็จแล้วนะคะ
เยอะอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาพ่นด้วยสปานาโนของเรานะลงทรีทเมนต์นะ เรียบร้อย นั่งพิงๆเลยคุณนายโอเคค่ะ นี่แหละทำได้อุ่น นี่
ตัวเองไปหยิบแว่นให้เราก้อนเนาะ
ได้เลยเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเรามาเซ็ตกันดูว่า
เดี๋ยวทำเสร็จเราก็หยิบแว่นเราจะเล่นโทรศัพท์
สวยขนาดไหนนะคะ ก็อันนี้เราอันนี้แล้วนะ ลงตัวล็อกเราล้างเสร็จแล้วจากผมฟูๆเห็นไหมคะนี่เห็นปะตรงสวยเลย ตูดของเราตอนยืดเราก็จะใส่ตัวนี้ บำรุงไปด้วยในน้ำยานะ ยายืด เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะมาหนีบหน่อยเนี่ยเงาสวยเด้งเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ยังไม่ได้หนีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อบไอ้น้ำเรียบร้อยลงเรียบร้อยเห็นไหมโอ้โหนี่เสร็จแล้วนะคะผิวเลยจากมาที่ฟูๆนะคะนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถูกใจไหมคะลูกค้า <laughs> ยิ้มหวาน <laughs>
ถูกใจมาก
ถูกใจมากมากลูกค้าบอกสวยมากเลิศมาก
เป็นร้าน เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ร้านเจ้าเก่ามาทำโอ้โหทำกันมาน่าจะ20 ปีป่าวะ
<laughs> ใช่
<laughs> อยู่กันมาน่าจะ20
ใช่
ปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนร้านเก่าร้านแก่ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเห็นไหมคะโอ้โหสวยงามนี่ก็ อบให้ด้วยเรียบร้อยล้างสารให้เสร็จนะคะ สนใจก็ทักมา อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคน